เคสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้นะคะ แป๊บนึงนะมันไม่โฟกัสอะ ก็มาแพ็คพัสดุให้น้องอะตอมกันเนาะมาดูกันเลยค่ะว่าน้องสั่งอะไรไปบ้างนะคะ โอเคอย่างแรกเราก็จะขอรื้อออกมาก่อนนะ ขอรื้อออกมาก่อนนะ โอเค น้องจะสั่งเป็นปังตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับที่น้องเรียกในไลน์ว่าปังก้อนเนาะแล้วก็จะมีเป็น ตัวนี้นะคะของ ไอบูมเนาะ10 ชิ้นนะคะก็1 2 3 4 5 6นะคะ โอเค 7 8 9 10นะคะ แล้วน้องก็สั่งเป็นของวันพีซอีก7ชิ้นก็1นะคะ 2 2นะ3 4 5 6 6แล้วนะคะแล้วก็7อันนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นของมาเธอร์การ์เด้นอีก2ชิ้นก็1 2นะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมอีก1ชิ้น มีเป็นคัพเค้ก1ชิ้นนะคะ มีเป็นน้องกบอีก1ชิ้น โอเค น้องกบ1ชิ้นนะคะแล้วก็จะมีเป็น น้องอุนจิอีก1ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหัวแมว1ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้อีก1ชิ้นนะคะ น้องจะส่งแบบแฟลชนะคะแล้วก็ อันนี้จะเป็นที่ขอบคุณของทางร้านนะคะแล้วก็ ของแถมนะคะนี่ ของแถมเนาะ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะดับกล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะของน้องก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะส่งให้นะคะขอบคุณนะคะที่มาหนุนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย